สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาดูบอนสี สีหวานๆน่ารักน่ารักนะคะ ที่เพื่อนๆได้เห็นนะคะ คือบอนสีนารายณ์เรืองภพนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ลักษณะของใบของเขานะคะ จะแตกต่างจากฮกรงนะคะ ซึ่งนารายณ์เรืองภพนะคะ เวลาอ่ากาสีจัดๆนะคะ ก็ยังคงมีสีเขียวประปรายแบบนี้นะคะ จะกระจายนะคะ จะมีเม็ดสีเขียวกระจายบนพื้นใบแบบนี้นะคะ แต่ลักษณะพื้นใบของเขาจะเป็นสีออกชมพูนะคะ จะโทนเดียวกับฮกรงนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เมื่อนางกัดสีจัดๆแบบนี้นะคะ ช่วงกระดูกช่วงนี้นะคะ กระดูกกลางช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นฮกรงนะคะ จะมีกระดูกที่มีสีขาวนะคะ ถ้าเป็นนารายณ์เรืองภพนะคะ ก็จะมีกระดูกที่เป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ ซึ่งนารายณ์เรืองภพต้นนี้นะคะ ไปลงอยู่ในป่านะคะ ทุกคนอยู่ในกระถางแต่ว่าไปอยู่ในป่าหญ้าเลยนะคะ นี่ก็นารายณ์เรืองภพต้นนี้นะคะ จะมีหัวที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เวลาเขาแตกยอดมาหรือว่าแตกใบมานะคะ จะมีลักษณะที่สีกัดออกมาแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ มีแค่ใบเดียวนะคะ แต่ว่าสีนางกัดออกมาแบบสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เลยเก็บภาพนารายณ์เรืองภพมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ บางท่านยังแยกไม่ค่อยออกนะคะ แบบว่านารายณ์เรืองภพกับฮกรงนะคะ จะมีลักษณะใบและสีนะคะเหมือนกันมากนะคะ ค่ะและอีกอย่างนะคะ นารายณ์เรืองภพนะคะ จะมีลักษณะใบที่กว้างนะคะ แล้วก็สะโพกนะคะ ช่วงนี้นะคะ หรือว่าหูใบนะคะ อาจจะสูงจะกว้างนะคะ แต่ถ้าเป็นฮกรงนะคะ ใบนางนะคะ จะออกเรียวๆหน่อยนะคะ เรียวๆแหลมๆหน่อยนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นนารายณ์ตัวนี้นะคะ ใบนางจะกว้างนะคะ นี่นี่นะคะก็คือข้อแตกต่างสำหรับบอนสีนารายณ์เรืองภพแล้วก็บอนสีอ่าฮกรงนะคะ มีความแตกต่างกันอยู่นะคะ นี่นะคะก็นำภาพอ่าบอนสีนารายณ์เรืองภพมาให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ นี่นะคะพอแตกใบมาใหม่นะคะ สีนางจะออกสีสวยเข้มชมพูแบบหวานๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เก็บภาพบอนสีสวยๆบอนสีนารายณ์เรืองภพมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ